สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ พบกับแบทบรรทมคือเก่านะครับพี่น้อง นี่เป็นคลิปแรกนะครับที่ได้ unbox ขนมใหม่เนาะทุกคนมื้อนี้แบทเพิ่งไปเห็นอยู่ในเซเว่นนะครับ นี่นะครับ เพิ่นชื่อว่าขนมดังโงะ บ่ฮู้ว่าแบทออกเสียงถูกบ่นะครับ ขนมดังโงะเนาะทุกคน แล้วก็จะมีซอสมิตาราชิเนาะ น่าจะเป็นขนมของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ อยู่ในเซเว่นนะครับเพิ่งมาใหม่เนาะราคา 29 บาทนะทุกคน เพิ่นสิเฮ็ดเป็นไม้มานะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ได้4ไม้นะครับ4ไม้สิมี เป็นสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับ แล้วก็ข้างบนจะมีซอสนะครับ 29 บาท เดี๋ยวเรามาแกะซิมว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคน เดี๋ยวแกะพร้อมกันเลยนะครับ ปึ๊บ ส่วนผสมนะครับ ส่วนผสม สิมีซอสมิราตาชิเนาะแล้วก็แป้งข้าวเจ้า ผสมแป้งข้าวเหนียว แล้วก็น้ำตาลนะครับ ส่วนผสมของเพิ่นนะครับ ปึ๊บ ข้างบนเพิ่นจะให้เป็นซอสเนาะทุกคน นี่นะครับ ข้างบนจะให้เป็นซอสแพ็กเกจเฮ็ดดีแฮงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราสิ เฮ้ยเป็นนิ่มๆอ่ะทุกคน เป็นนิ่มๆยืดๆนะครับ เหนียวๆเนาะ เพราะว่าเป็นส่วนผสมของแป้งข้าวเหนียวนะครับ นี่ ขึ้นมาจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแบบจะลอง กินกับตัวซอส มิราตาชิเนาะเขาบอก กินคล้ายๆกับ น้ำตาลอ้อยนะครับ กินตัวนี้จะคล้ายๆน้ำตาลอ้อยตัวซอสนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกินแบบแป้งข้าวเหนียวอะครับ คล้ายๆขนมหมกบ้านเราอะทุกคน เดี๋ยวจะลองจิ้มดูนะครับ นี่เนาะ เป็นเหนียวๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ เหนียวๆจั่งซี้เลยครับ นะครับ ลองซิมนำกัน รสชาติ แป้งข้าวเหนียวคล้ายๆเรากินพวกขนมหมกนะ มันจะ หนืดๆคอนิดนึงนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของตัวซอสซึ่งน่าจะเป็น น้ำตาลอ้อยนะเพราะว่ากลิ่นมันคล้ายนะครับ จะเป็นกลิ่นน้ำตาลอ้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองตัวสีชมพูเนาะทุกคนบัดนี้ นี่นะครับโหยืดเลยนะครับ โอ้มันเหนียวแฮงทุกคนเบิ่ง นี่เนาะ อันนี้เป็นสีชมพูนะครับ แบบบ่ว่า เป็นกลิ่นอิหยังเนาะตัวนี้ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นแป้งนะครับ จะบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นใส่หยังลงไปอีกแน่นะครับ จะเป็นกลิ่นแป้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจิ้มซอสเหมือนเดิมนะครับ ชืด นี่ทุกคน ฉ่ำเลยนะครับ สีชมพูจะมีความหอมกว่านะครับ จะมีความหอมกว่า แป้งสีขาวนะครับ รสชาติโดยรวมก็กินได้อะทุกคนก็แซ่บนะครับ มันจะแซ่บนำซอสมากกว่าเพราะว่า ส่วนของแป้งตัวเนี้ยก็จะเป็นคือแป้งแบบ แป้งธรรมดานะครับบ่มีรสชาติอิหยังนะครับสิได้ความหวานของ ซอสตัวนี้นะครับพึ่งรสชาติจะคล้ายๆกับน้ำตาลอ้อยนะครับเข้ามาซอยนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ29 บาทนะทุกคน หาซื้อได้นะครับที่เซเว่นทุกสาขาเลยนะครับผู้ใดที่ยังบ่เคยลองก็ สามารถลองได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวกินขนมใหม่เนาะขนมดังโงะว่าซั่นว่าสิแซ่บบ่นะครับโอเคนะครับผู้ใดก็ เข้ามารับชมคลิปนะครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผมไปแล้ว